สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนย้อนปมใบเฟิร์น-จียอนล้อเลียนจนได้เรื่องหลังจากมีข่าวคราวเรื่องถูกปลดจากรายการก่อนบ่ายสำหรับสาวเกาหลีซอจียอนเพราะเรื่องของพฤติกรรมการทำงานของเธอจนทำให้เจ้าของรายการอย่างเป็ดเชิญยิ้มถึงกับออกมาพูดเรื่องราวของเธอจนกลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเนื่องจากไม่มีวินัยในการทำงานและพูดไม่เข้าหูเกี่ยวกับอาชีพตลกทั้งนี้ซอจียอนก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวทั้งนี้ไม่วายเพื่อนรักร่วมวงการอย่างใบเฟิร์นพัสกรทายาทตลกชื่อดังลุงรงจตุรงค์มกจกก็ได้ออกมาล้อเลียนเสียงสัมภาษณ์ของซอจียอนแต่งานนี้ชาวเน็ตไม่ขำไม่ตลกด้วยแถมต่อว่าจนทำให้ลบคลิปไปเลยทีเดียวเรียกว่างานนี้นอกจากจะทำเอาคนไม่ฮาแล้วยังส่อเขาบานปลายแถมชาวเน็ตบางรายก็พาดพิงไปถึงลุงรงจตุรงค์มกจกจนเจ้าตัวทนไม่ไหวออกมาปกป้องบุตรสาวตัวเองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ